ไปเบิ่งก่อนนะ
ดันออกสิ
จ้ะดันออก ตึงมาก
คือหมองเขาเอ็นเขาเปียกเนาะ
ทำยังไงให้เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองให้เร็วที่สุดให้มากที่สุด
โอ
มัน้จะช่วยลดอาการ มีอาเจียนด้วยไหม
บัวปวดหัวลงมาตายซื่อ
อ๋อ โอเค
อืม
ๆโอ้ยไปหาหมอผีพุ่นเนาะเป็นไมเกรนแม่งเบิดเงินตั้งสองหมื่นปีนั่น
ปวดมากระบวมตา หาหมอพีติ
เออ
เป็นตาย่านไว้ติ
เอามันปวดอีหลีน่ะแม่ไปหาหมอโรงพยาบาลว่าบ่มีโรคหยังเนาะ
อืม
บัดนี้ไปหาหมอผีจักว่าหมอผีใดแน่
อืม
จักว่าถือของจักว่า <laughs> บัดนี้นี่
จับ
บัดที่เซา
จับเหมือนนวดนวดทางเนี้ยออกไปเป็นสามเหลี่ยมนะคะ
มันเป็นยังไงบัดที่เช้าอ่ะ
อันนี้เขาตึงมากแล้วก็
ฮะ
บัดที่เช้าเป็น
นั่นไปเรื่อย
ตอนเป็นข้าข้าพร้อมด้วยไงทั้งห้าทั้งปวดหัว
ว่าแม่นตอนนั้นได้ข่าวหรือ
เออนั่นละนั่นละ
ว่าเราเป็นเฮียงเป็นไหลคือคนถือของว่านั่นน่ะเขาซ่ากันน่ะ
เป็นข้างไร บัดที่นี่ โอ้ยพูดแล้วไปอันเช็คสมองอยู่อันอีหยังอะเครื่องชั่วโมงหาพันหกพันเนาะ
ใช้ภูมิสิ
เอออยู่ชัยภูมิน่ะ
แล้วเขาว่าเป็นไง อ่ะทีนี้เส้นที่
โอ้ยเพิ่นว่าบ่มีหยังสั่นเพิ่นว่า
ที่สองเส้นข้าง
ใครอยู่ดอกเรามีเงิน
เส้นข้างข้างนี้นะคะ
จ้ะ
โทษนะคะ
อ่า
ดูนะคะ
เพิ่นว่าเป็นหยัง
จับจับมือนั่น
แล้วคุณหมอเป็นหยังคั่น
นั่นนะเส้นเนี้ย
โอ
ดึงให้คลาย
้ จ้ะ
ให้มากที่สุด
มันก็สิได้นวดให้คนอื่นเหลว
เห็นไหม
นวดให้เจ้าของ
ข้างหลังข้างหลังเขาดูข้างหลังเขาดูข้างหลังเขาดู
มันหนวดให้
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนให้ว่าคลายช่วยตัวเองได้ยังไง
โอ้
จังได๋สินวดเองได้ล่ะยายเสียเบิ่ง
คลาย
จ้ะโอ้แล้วก็เราจับ
นี่ บีบจังซี่เลยติ
เส้นเนี้ยมันจะมีเส้นเส้นสองข้างเส้นรัตคาข้างเนี่ยค่ะ
แม่นก็ย้อนเวลาเขาปวดมันไหลลงมาตีนผมเนี่ย
มันจะขึ้นขึ้นไปที่เนี่ยเออนั่นแหละ
จ้าจ้า
มันปวดมาน่ะ แต่ลงดีเนาะ เป็นแต่ลงหัวดีไปน้ำเหมือนควายมือแบบนี้
บางคนเนี่ยนะคะขณะอยู่กรุงเทพอ่ะ เอ่อเป็นไมเกรนเขามาตามหานี่เนี่ยบอกใช้อันอื่นไม่ได้ญาติเยอะซื้อมาเขาต้องตามหาตามหาในเน็ตตามหาในอะไรเนี่ยบอกเขาได้เขาถูกกับอันนี้ กลมกลมหัวนิด
ใส่อันอื่นแล้วก็บ่หายเว้ยติ ย่าอันเท่าไหร่ อันละร้อยติ
โอ้โหเนี่ยสุดยอดมากเลยก็คือได้ได้ได้การแจกโฟมเนี่ยเมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ยโดยจนมาได้มาขายหกศูนย์เนี่ยป่านนี้จะเลิกไปแล้วนะเนี่ยสามปีอะ
สามปีแล้วสามปีแล้วติ
ผลิตโฟมยังบ่อันนั่นเลยติ จนว่าบ่มีโฟมมาขายให้แล้วเนาะ
อืม
เป็นจังบุญถึงเหรอติ
อืม
เส้นแล้วตึง